สวัสดีจ้า วันนี้ยายยายพารวย จะมาให้แนวทางลาวพัฒนา ประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม หกแปด งวดที่แล้วเข้าสองตัวล่าง แปดเจ็ด มีใครได้โชคกับเลขที่ยายให้บ้าง วันนี้ยายให้เลขเด่น สามกับห้า สองตัวยายให้ สามหนึ่งหนึ่งสาม สามสี่สี่สาม สามเจ็ดเจ็ดสาม ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าสามสามห้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้า สองตัวยายเน้นให้ สามหนึ่งหนึ่งสาม สามสี่สี่สาม ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าสามสามห้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้า อีกสูตรหนึ่งเป็นสูตรตารางกำลังวัน ยายให้เด่น สามกับห้า สองตัวยายให้ ห้าสามสามห้า หนึ่งสามสามหนึ่ง สองแปดแปดสอง ห้าเจ็ดเจ็ดห้า สี่แปดแปดสี่ ห้าหนึ่งหนึ่งห้า สองตัวยายเน้นให้ ห้าสามสามห้า หนึ่งสามสามหนึ่ง ห้าเจ็ดเจ็ดห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า สามตัวยายให้ ห้าสามแปด หนึ่งสามสี่ หกสองแปด ห้าเจ็ดเก้า เก้าสี่แปด ห้าหนึ่งหก สามตัวยายเน้นให้ ห้าสามแปด หนึ่งสามสี่ ห้าเจ็ดเก้า ห้าหนึ่งหก ยายขอให้ทุกคนโชคดี ถูกหวยลาวพัฒนา ใครชอบแนวทางของยาย กดติดตามยายไว้ ช่องยายยายพารวย ยายมาให้แนวทางทุกงวด แล้วพบกันใหม่สวัสดีจ้า